สวัสดีครับ ผมเพชรผาไทบำรุงศิษย์ครับ
วันนี้เราเจอใครนะ
ทางพีน้อยพีเคครับ
เคยเจอเขาไหม
เคยเคย
กี่ครั้ง
ครั้งหนึ่งครับ
เป็นไง
ชนะครับ
ที่นี่เหรอ
ราชดำเนินครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
น่าจะประมาณร้อยสิบเก้ามา
วันนี้อะ
วันนี้ร้อยยี่แปดครับ
อ๋อปล่อยมาชอบเขาดิ
ครับ
นะเราไม่ต้องคุมไหมเวทนี้ต้องคุมไหม
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องเลยซ้อมอยู่ที่ไหนรอบนี้
ซ้อมอยู่ลำปางครับ
ลำปางที่โรงเรียนกีฬาใช่ไหมกี่วันครับ
ครับ ซ้อมอยู่ประมาณสองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์เรานี่ประเภทยังไง บุก fighter หรือว่าฝีมือหรือว่ามวยเข่าหรือว่ายังไง
ฝีมือใส่
ฝีมือนะเราสูงเท่าไหร่ความสูง
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่ตอนนี้
ปล่อยๆมีหกสิบเอ็ด
ชกมวยมาก็สัก
ประมาณห้าหกสิบไปครับ
ห้าสิบสามไฟต์หลังชนะกี่ไฟต์
สามไฟต์หลังชนะ
หนึ่งหรือสอง
สองสองครับ
สองครั้งนะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ลำปางครับ
อ่ะบอกแฟนคลับทั่วประเทศเชียร์กันหน่อยวันนี้ช่องสาม
ฝากพี่น้อง FC ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับผม
ครับ
ผ่านหนึ่งร้อยยี่แปดปอนด์
เป๊ะเลยนี่ว่าบอกคนทางบ้านแนะนำตัว
สวัสดีครับผมกรังปรีน้อยพีเคแสนชัย
วันนี้เจอกับเพชรผาไทย ครั้งที่สองอะนะ วันนั้นชกกันที่เท่าไหร่รับเนิน
ครับ
ร้อยเท่าไหร่วันนั้น
ร้อยยี่สิบครับ
วันนี้ร้อยยี่แปดเป็นไงว่าเช้ามา
ก็พอดีครับ
ซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ค่ายพีเคครับ
พีเคเหมือนเดิม กี่วันรอบนี้ซ้อมมา
ก็สองอาทิตย์ได้ครับ
เราประเภทยังไง เขาหรือว่า
เอาตัวเขา
เขาเนาะเราสูงเท่าไหร่เอา
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักของเราปล่อย
หกสิบสามครับ
ๆ ชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ตอนนี้
ก็เจ็ดสิบกว่าไฟต์ได้
คุมไม่ร้อยยี่แปดนี่คุมกี่โลได้
สามสี่โลครับ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะเป็นไงสามไฟต์หลังชนะกี่ที
ก็ชนะสองครับ
ชนะสองนะล่าสุดชกไว้ร้อย
ร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยยี่แปดว่าชกกันวันนะนะ
ครับ
อ่ะที่นี่เราก็มาบ่อยแล้วเนี่ย
ครับ
อ่ะเราลูกหลานจากจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์นะครับวันนี้
ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ วันนี้ก็เต็มที่ครับ
โอเค ขอให้โชคดีครับผมอ่าเอา